เอาว่ากันที่3ยกนะ น้ำเตยพลอยไพลิน หลังจากก้องสยามกับ โชคบัลลังก์แล้วก็เป็นนภาเลยนะคะแหนมสดนภากับแหนมสดคู่17ไล่เรียงต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคู่สำคัญนะ บนเวทีขณะนี้ น้ำเตยสิทธิเพชรมาใหม่ แดงน้ำเงินประพลอยไพลิน SN ยิม ว่ากันที่3ยกค่ะ
ล้มทั้งคู่ครับ นี่เป็นคู่11นะครับ แดงหนามเตยน้ำเงินพลอยไพลิน เอาว่ากันต่อครับ ยกที่1ครับ หนามเตยกับพลอยไพลิน โอ้ยยัดขวามา อยู่ไม่อยู่ครับเกมนี้ครับแบบนี้ครับโอ้ถ้าเป็นไก่นี่พม่าหัวต่ำครับพลอยไพลิน <laughs> หัวต่ำนี่ส่วนเป๋ไม่ค่อยชอบนะแต่ไม่เห็นมาวันนี้
ด้วยการสนับสนุนไว้ล่วงหน้าด้วย แล้วก็จะต่อมงคลทองแพรวพราวต่อรถบัสฤทธิเดชต่อกล้องสยามโชคบัลลังก์ต่อที่นภาแหนมสดค่ะนั่นคือคู่สำคัญสำคัญได้ชกต่อเนื่องเอาชมบนเวที ยก2นี่น้ำเตยพลอยไพลิน
เอา ตั้งอยู่ไม่อยู่ครับเข้าวงในครับ หนามเตยครับแทงไม่ยั้งครับโอ้โห เอา ไม่ไหวครับ
โอ้ เอาละครับ
ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ดูแล้ว
อ้าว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 ดูแลดูแลดูแลคุณหมอ เออ เอาละครับ ก็เป็นนั้นว่า ทีมงานสิทธิ์เพชรกับ4 ธันวานะครับ เอาต่อยขวาเข้าไปขวาเข้าไป เอาละครับ ลูกพระเจ้าใหญ่ขุนพันลูกพระเจ้าใหญ่
เอาขออนุญาตนะคะ พี่หกคะพี่หกคะที่ประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะด่วนด่วนด่วนคุณพี่หกคะ ขอผู้กองวุฒิชัยที่ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
โอ้ขึ้นมาเป็นยกแรกใส่กันแล้วพี่อุทิศ
เออ
2,400ครับ
มวยหญิงมวยหญิงรุ่นน้อย
โอ้โห หัวขมับเลย
ๆรุ่นสาวน้อย รุ่นสาวสำน้อย
ไปกับ2,400กับ3ยกนะจ๊ะแน่
เอาแล้วครับ
เพชรมายา น้องเนย คู่ต่อไปขึ้นไปนั่งรอเลยครับ
แดงจากอำเภอเมืองครับน้ำเงินนี่กุดเพชรรุ่งครับ เอาละครับนี่โดน
เจอกันอีกแล้วอ้วนปากน้ำกับของท่าน พี่นางทองพรรษา
แต่น้ำเงินนี้ได้หนาพี่อุทิศได้หนา
แดงก็ได้ใส่กว่าเล็กน้อย
ตามดูแล้ว
หนาก็ได้สูง
น่าจะอยู่ประมาณป.5 ป.6 พี่อุทิศ
น้ำแดงไม่มีโดนนะ ไม่เข้าขาทีนึง
โอ้ย แต่โดนหมัดหน้าแดงหน้าหงายครับ
ทีมงานอ้วนปากน้ำนะครับ ปีนี้ทำมวยเก่งเร็วนะครับ
โอ้ หมัดขวาตรงเอาคืนด้วยขวาครับ มายากับน้องเนยครับ น้องเนยได้หนาได้ใหญ่ครับ
นะ
ยังครับยัง เอาละครับมาดูขยับขึ้นมาแทง ยังไม่ได้ยังไม่โดนล็อกบนครับ หมดแล้วครับ
ยกที่
อ้วนปากน้ำ ดับจากมหาราชเสียบ ดูเพลงเข่าของทีมงานอ้วนปากน้ำ
แทงให้สูงแทงให้สูงนะ บนเวทีนี้เป็นมวยหญิงสูงครับ lumpinee ยอดเหล็กเพชร ชกแล้วพี่อุทิศ
เอาแล้วใช่ไหม
ยอดเหล็กเพชรชกแล้วครับ หัวซุกหัวซุน
ดูไปสองจอ ข้างบนเป็นจอสดๆข้างล่างเป็นจอผ่านทีวี
พยายามถีบครับ น้องเนยครับ เอามา เพชร ลง
โอ้โห ก้นถึงพื้นเลยเอา เดินต่อ
แดงในเพชรมายาครับ แต่ก็มีมาแผลครับเอา ใส่อย่างเดียวครับ
มายาเดินในเข่าเอา
โอ้เขามีหมัดน้องเนยอย่าถอย
น้องเนยเอา
โอ้ หลอกจะเตะขวา
มีแข้งมีหมัด
เอา
เอา
กระแทกด้วยซ้ายครับน้องเนย
หนึ่งสองเข้ามา ทีบเข้าไป น้องเนย
เอาละ โดนกระจับหรือเปล่า ครับ
เอา
โอ้ยอีแล้ว จ่อแล้วจ่อแล้วจะมีการพลิกไหม
เอาละครับน้องเนย น้องเนย โดน
โอ้โหโดนขวา
โดนเหมือนกัน ต่อยเพลินอย่าต่อยเพลิน ต่อยเพลินแล้วโดนสวนกันเลย
คืนไหมคืนไหม
น้องเนย แล้วก็เสียอุ้มประโคนชัยด้วยนะครับ
ติดตามค่ะรายการมวย ประจำพฤศจิกายนธันวาคมมกราคมตอนนี้ ยาวไปค่ะยาวไป ยกสุดท้ายบนเวที ว่ากันให้สุดๆไปเลยมวยหญิง
โอ้แข้งขวามาแล้วน้องเนยเข้าเข่า
เพชรมายาน้องเนย
เอาให้ต่อเนื่องครับไอ้พี
ยกสุดท้าย ยกสุดท้าย สวยสวย
มาดูครับตอนนี้ ต่อยขวาทีนึงน้องเนย มายามายา มายา น้องเนย
โอ้ภาคเดียวอาจจะไม่พอแล้วครับคู่นี้อาจจะมีภาคสองเอา สีเป็นคนละฝั่งครับกระดาษเตียงตอนนี้
โอ้โหมวยแต่ใส่กันดีเหลือเกิน
นี่นะครับ
น้องเนย
ทีนึง
ต่อยขวา
โดนสวนเหมือนกัน โดนสวนเหมือนกัน ที่ไม่ใช่ชาวนาไม่ใช่ชาวไร่นะเป็นชาวสวน ยับซ้าย
โอ้
อ้าวยกกลางนะ โดนเท
เอา พี่เลี้ยงลงด้วยพี่เลี้ยงลงด้วย โอ้โหกับมวยตอนนี้ เอามาว่ากันต่อครับ
เอาละครับมายาว่าไงมายา
มีนาทีทองครับ กระแทกซ้ายอยู่ครับน้องเนย
มีช็อตเด็ดมีนาทีทองโผล่ ยกสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ยหัวจิตหัวใจหัวจิตหัวใจ
เอา โอ้
รอผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ไปที่อาจารย์ประมวลยิ้มแดงครับชูมือด้วย ลูกเจ้าพ่อใหญ่ คำนะครับ